แสนดีแค่ไหนทำดีอย่างไร แต่ว่าสุดท้ายเธอก็เลือกคนรวยอยู่ดีนะครับ <laughs> นี่ไม่ได้พูดถึงจีบสาวอยู่นะครับ นี่ผมพูดถึงตลาดซื้อขายล่าสุดครับ สุดท้ายครับมิเคโลมูดริกครับก็เลือกเชลซี แล้วก็ย้ายไปซบทีมมหาเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอนอยู่ดีครับนะฮะคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยเรื่องตลาดซื้อขายในช่วงมกราคมนี้กันหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ผมจะทำไว้ในเดือนมกราคมนี้นะ อันนี้เป็น EP 2 ละมาอัปเดตกันหน่อยครับว่าอาร์เซนอลนะครับพลาดมูดริกไปแล้วนะครับ จะมีเลือกตัวใครอีกไหมนะครับ หรือว่าจะปล่อยใครเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันครับ สนับสนุนโดย New Suzuki พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ คลิปนี้คุยตลาดซื้อขายนักเตะครับ แล้วก็อาจจะโฟกัสที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหลักนะ แล้วก็เรื่องราวของทีมอาร์เซนอลแล้วกันนะ ใครที่อยากจะทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันนะครับ กดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เองก็ตามนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้เป็น community เล็กๆ ก็แล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวของฟุตบอลกันนะ แล้วก็ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลก็อาจจะได้เสพข่าวเยอะหน่อยนะ ผมก็จะพยายามเอาข้อมูลมาฝากกันก็แล้วกันนะครับอ่ะมาไล่เรียงกันเลยก็แล้วกันนะสำหรับตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ครับเป้าหมายหลักสุดของเราครับของอาร์เซนอลครับก็คือมิคไคโลมูดริกครับมีข่าวกับเรามาอย่างยาวนานนะครับ ผมนี่เรียกว่าหน้าแหกหมอไม่รับเย็บเลยนะครับ ก็ สุดท้ายย้ายไปอยู่เชลซีครับค่าตัว 100 ล้านยูโรนะครับซึ่งอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะว่าทำไมผมถึงกล้าฟันธงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ทำไมมิคไคโลมูดริกถึงเลือกเชลซีนะครับแล้วก็เหตุผลมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ มูดริกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาอยากมาอาร์เซนอลนะครับแล้วณเวลานั้นที่ก่อนเชลซีจะปาดหน้าเค้กเนี่ยนะครับก็มันก็มี การตกลงกันอะไรเรียบร้อยหมดละตัวนักเตะสัญญาอะไรว่ากันแบบเขียนกันเป็นรายละเอียดแล้วนะครับแล้วก็ทาง ชัคตาร์โดเนตก็รับกับข้อเสนอของอาร์เซนอลที่เขาต้องการแล้วตัวเลขมันได้แล้วนะครับแต่ไม่ถึง100ล้านนะครับแต่ว่าก็มันได้แล้วแล้วตอนนั้นคู่แข่งอย่างเชลซีเนี่ยเพิ่งซื้อเพิ่งยืมแล้วกันเพิ่งยืม เจ้าเฟลิกซ์ไปนะครับนะแต่ใครจะไปเชื่อล่ะฮะเจ้าเฟลิกซ์ลงมาสนามนัดแรกโดนใบแดงติดโทษแบนไป 3-4 นัดแม่ทอดโบลี่ครับแทนที่จะใจเย็นรอให้พ้นโทษแบนแล้วกลับมาใช้งานครับไม่รอฮะซื้อนักเตะเพิ่มเลยครับนะฮะโอ้โหนะฮะปัญหามันมี เงินไว้แก้ครับนะฮะทอสโบลี่ครับเสี่ยทอสบอกว่าจะไปแก้อะไรยากเย็นเข็นใจครับก็ซื้อสิครับนะครับแล้วก็ปาดหน้าอาร์เซนอลมาลอกการบ้านกันซ้ำสองเลยนะครับเฟลิกซ์ก็ลอกการบ้านเรามูดริกก็ลอกการบ้านเราอีกนะครับนะสุดท้ายก็ได้ไปอยู่กับเชลซีนะครับเปิดตัวเห็นไหมมูดริกหน้าไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เป็นไรครับขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะมีความสุขกับทีมเชลซีนะครับขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันแล้วก็ในมุมมูดริกเนี่ยก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเขาเนี่ยเกิดจากชัคตาโดเนตนะครับแล้วก็ เล่นสโมสรนี้มาจนมีชื่อเสียงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจะย้ายออกเนี่ยสโมสรก็ต้องการค่าตัวให้มันมากที่สุดนะครับเพราะว่าสโมสรนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อฟุตบอลด้วยเหมือนกันนะครับ ส่งผลกระทบอย่างไรผมเล่าพอสังเขปก็แล้วกันนะ มีเงื่อนไขหนึ่งที่ฟีฟ่าบอกมาก็คือว่านักเตะที่ สุ่มเสี่ยงกับการต้องอยู่ในพื้นที่ area ของสงครามเนี่ยนะครับสามารถยกเลิกสัญญากับสโมสรได้โดยเฉพาะนักเตะต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้มูลค่าสมมุติว่าผมมีนักเตะต่างชาติอยู่5คน10คนเขามีมูลค่าตามสัญญาอยู่ๆโดนยกเลิกไปเฉยๆเลยนะครับเงินมันหายครับนะฮะเงินมันหายมันก็ทำให้เกิดความเสียหายทางมูลค่าทางการเงินของทีมโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นการได้ขายนักเตะสักคนหนึ่งแล้วได้มูลค่าถึง100ล้านยูโรเนี่ยโอ้โหสโมสรแบบที่มีปัญหาทางการเงินมันปฏิเสธยากจริงๆนะครับแล้วก็80ล้านกับ100ล้านดูตัวเลขมันโอ้โห80กับ100มันห่างกันนิดเดียวเองแค่20เองนะครับแต่20ที่เราพูดเนี่ยคือ20ล้านยูโรนะครับ20ล้านยูโรนะฮะชั่วชีวิตคนของคนคนหนึ่งไม่รู้จะหาเงินได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็สมเหตุสมผลที่ตัวนักเตะเนี่ยจะตอบแทนสโมสรต้นสังกัดที่สร้างเขามากับการย้ายไปเพื่อเขาให้สโมสรได้เงินมากที่สุดนะครับก็สมเหตุสมผลเข้าใจได้แล้วก็รายสัปดาห์ ข่าวว่าอาร์เซนอลให้ 50,000 ซึ่งก็เยอะกว่าที่ชัคตาให้มูดริกแล้วนะเยอะกว่าเยอะด้วยนะครับแต่ว่าเชลซีครับให้ 150,000 เลยครับ โอ้แหมคนมีตังค์นี่มันทำอะไรก็ได้จริงๆนะอ่ะก็ปิดกันไปก็แล้วกันนะสำหรับดีลนี้ครับมาดูดีลอื่นกันบ้างก็แล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวผมมีอัปเดตทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกกันแล้วกันมาดูขาเข้าก่อนนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยพอไม่ได้มูดริกแล้วเนี่ยมองเป้าไปที่ใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเอาตำแหน่งเดียวกันก่อนก็แล้วกันนะ ใดๆที่เราจะพูดอันนี้นะครับเป็นข่าวที่ยังไม่ official กันแล้วกันนะแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าจะมีตัวเลือกไหนบ้างนะครับในพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับมีทางด้านของทอสซาครับทอสซาจากไบรตันครับมีปัญหากับทางด้านของ ทีมสโมสรต้นสังกัดนะฮะโดยเฉพาะผู้จัดการทีมนะครับก็ถึงแม้จะพยายามจะเคลียร์อะไรใดๆก็ตามเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีโอกาสสูงที่ทอสซาจะย้ายออกในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยนะครับนะแล้วก็ นักเตะมีความสามารถอยู่แล้วครับเป็นตัวแสบของหลายๆทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการย้ายออกมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีเพราะว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากมายนะครับอ่ะก็อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะสำหรับทอสซานอกจากอาร์เซนอลสนใจทอสซาแล้วนะครับก็จะมีทีมอื่นๆด้วยนะมีข่าวว่ามีสเปอร์อีกหนึ่งทีมนะครับที่อยากจะได้ทอสซาด้วยเหมือนกันค่าตัวไม่แพงครับหลักแค่หลัก 10-20 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับไม่ถึงกับสูงมากนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ครับแล้วก็มีอื่นๆนะครับมีอื่นๆนะ ก็จะเป็นทางด้านของ คนที่เราเคยมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือกองหน้าของยูเวนตุสครับนะฮะวราโฮวิชครับยังจำเขาได้ไหมฮะ ดูซานวราโฮวิชนั่นเองนะครับก็เล่นให้กับยูเวนตุสนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยย้ายออกจากฟิออเรนติน่าเนี่ยมาอยู่ยูเว่ตอนนั้นก็มีข่าวกับอาร์เซนอลสุดท้ายวราโฮวิชก็เลือกยูเวนตุสนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลแทบจะไม่ได้เป็นเป้าสายตาแต่แรกแล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ให้น้ำหนักมากนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ มีชื่อแล้วอาร์เซนอลมีแค่คนเดียวเลยนะก็คือทางด้านของฟาคุนโด ตอเรสครับปีกอายุ 22 ปีดาวรุ่งนะครับชาวอุรุกวัยครับเล่นอยู่นี่เลยครับออร์แลนโด FC นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะ นอกกระแสก็แล้วกันนะครับไม่มีใครรู้จักฝีเท้าของเขานะครับไม่มีใครคุ้นหน้าคุ้นตาเขาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอมีข่าวกับอาร์เซนอลก็เป็นอยู่ในพื้นที่สื่อเลยนะครับนะแล้วนอกจากคนนี้ครับก็ยังจะมีทางด้านของวิกเตอร์โอซิเมนนะครับกองหน้าจากนาโปลีครับอันนี้ก็ อาจจะเรียกว่าฟังหูไว้หูก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่านอกจากอาร์เซนอลมีข่าวว่านิวคาสเซิลก็สนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สนใจนะครับอันนี้ก็เอามาอัปเดตกันหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับที่เคยเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนะก็เป็นนักเตะที่คุ้นเคยกับการเล่นในบอลอังกฤษในบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีครับนะแล้วย้ายไปเล่นที่สเปนครับยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับก็เลยมีข่าวว่าจะย้ายกลับมาครับนั่นก็คือทางด้านของราฟินญานั่นเองครับนักเตะ ทีมบราซิลนะฮะทีมชาติบราซิลนะแล้วก็เล่นให้กับบาร์เซโลนาณปัจจุบันนี้นะครับมีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจครับอาจจะเป็นการยืมตัวก่อนอะไรประมาณนี้นะหรืออาจจะซื้อขาดเลยเนี่ยอันนี้ก็ยัง ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีข่าวมาบางๆแล้วว่าสนใจแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่านักเตะอาจจะไม่ได้สนใจย้ายมาอาร์เซนอลนะแต่ก็ไม่รู้อย่างไรนะ แล้วก็ที่มีข่าวหนักๆเลยนะครับหลังจากที่พลาดตัวมิโคลายมูดริกไปนะครับเพราะว่า นักเตะรายนี้เนี่ยจริงมีข่าวกับหลายๆทีมนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอยู่ๆก็มี แรงๆกับอาร์เซนอลขึ้นมานะครับนั่นคือเดแคนไรซ์นะครับนะเปลี่ยนจากแนวรุกมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะครับก็เชื่อว่าอาร์เซนอลนะครับจะมุ่งมั่นคว้าเดแคนไรซ์นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่มกราคมนี้นะครับว่ากันว่าอาจจะนู่นเลยครับเดือน ช่วงซัมเมอร์นะครับช่วงปิดฤดูกาลก่อนนะครับนะดีแคลน ไรซ์เนี่ยอยู่กับทางด้านของเวสต์แฮมครับแล้วก็เป็นกองกลางทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากๆในช่วงหลายปีมานี้นะครับเล่นให้กับเวสต์แฮมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มีสัญญาอยู่กับเวสต์แฮมเนี่ยถึงสิ้นฤดูกาลหน้านะครับทำให้จบฤดูกาลนี้เนี่ยจะเหลือสัญญาอยู่แค่ปีเดียวนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีออปชั่นนะครับสามารถที่จะต่อสัญญาเพิ่มได้นะครับอีก1ปีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเดแคลน ไรซ์เนี่ยได้รับ สัญญาฉบับใหม่จากเวสต์แฮมให้พิจารณามาแล้ว 2-3 ครั้งแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ปฏิเสธทั้งหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าโอกาสย้ายออกจากสโมสรเวสต์แฮมมีสูงมากนะครับนักเตะเนี่ยอยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอยากไล่ล่าความสำเร็จนะครับอยากเป็นแชมป์กับเขาบ้างนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าโอ้โหพรสวรรค์ระดับนี้นะครับแล้วก็ฝีเท้าระดับนี้เนี่ยจริงๆถ้าอยู่ทีมใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะไล่ล่าคว้าความสำเร็จได้เลยนะครับนะค่าตัวที่เวสต์แฮมตั้งเอาไว้เนี่ยโอ้โห100 ล้านอีกแล้วครับ <laughs> ทำไมเป็นอะไรนักเตะเดี๋ยวนี้ต้อง100 ล้านกันหมดเลยเหรอนะครับอายุน้อย100 ล้านนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่อายุน้อย100 ล้านนะครับแต่ว่า100 ล้านยูโรนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ว่ากันว่าถ้าจะซื้อขายจริงๆถ้ารอจนจบฤดูกาลเนี่ยมันอาจจะเดินไปไม่ถึงนะครับแต่ก็โหผมคิดว่าค่าตัวก็ไม่ได้หนีจาก100เท่าไหร่หรอกครับลดลงมาก็80นะผมคิดว่านะแล้วก็เชื่อว่าถ้าใครจะได้เนี่ยอาร์เซนอลก็มีโอกาสไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมอยู่ลอนดอนครับอาร์เซนอลก็อยู่ลอนดอนนะครับนักเตะที่ย้ายจากลอนดอนมาลอนดอนเนี่ยมันโอกาสมันสูงไงไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตนะครับนะฮะมันก็เลยมีโอกาสสูงนะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่าทีมจากลอนดอนเนี่ยก็ยังมีเชลซีนะฮะมหาเศรษฐีนะฮะยังมีท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันอีกสักนิดนึงนะฮะว่าสุดท้ายเดแคลน ไรซ์จะเลือกใครครับ จะเห็นได้ว่าขาเข้าเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลมุ่งสมาธิไปที่มิคาโลมูดริกเป็นอันดับต้นเลยนะครับพอมันพลาดเนี่ยมันก็เลยไม่ได้มีแผน2แผน3สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนั้นมันจ่อเต็มที่แล้วนะฮะก็ว่ากันไปก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตกันไปแล้วกันนะว่ามันจะอะไรยังไงแต่ผมเชื่อว่าในตลาดมกราคมนี้ถ้าอาร์เซนอลอยากลุ้นแชมป์ต้องซื้อครับต้องเติมนะครับแล้วก็มีหลายตำแหน่งที่สมควรจะต้องเสริมทัพเพื่อทำให้มี rotation ของนักเตะได้มากขึ้นแล้วก็มีตัวเลือกในการเล่นในแผนการเล่นที่อาจจะต้องเจอคู่แข่งที่หลากหลายนะครับมันอาจจะต้องมีตัวเลือกสักหน่อย สำหรับขาออกครับนะฮะตอนนี้ก็มี Official ไปแล้วนั่นก็คือทางด้านของมิเกลอาซีสนะครับอันนี้เป็นดาวรุ่งของอาร์เซนอลครับย้ายแบบยืมตัวไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพครับอยู่กับทีมวีแกนนั่นเองนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่น่าจะมีโอกาสขึ้นชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนะแล้วก็ไปเติบโตกับ ทีมวีแกนก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมานะจ๊ะ อีกหนึ่งคนนะครับที่มีโอกาสจะย้ายออกไปนั่นก็คือแบ็คขวานะครับเซดริกโซอาเลสครับแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสครับได้รับการอนุญาตจากสโมสรต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลแล้วนะครับว่าสามารถย้ายออกได้ในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับ ก็นักเตะโปรตุเกสตอนนี้ก็อายุ 31 ปีแล้วนะครับเซดริกโซอาเลสครับก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมในฤดูกาลนี้เลยนะครับก็ เบนจามินไวท์เล่นแบ็คขวาดีเหลือเกินนะครับยังมีโทมิยาสึที่เป็นอะไหล่นะครับเพราะฉะนั้น เซดริกโซอาเลสกลายเป็นตัวเลือกอันดับ3นะครับก็ย้ายออกก็ไม่แปลกครับนะฮะแล้วก็ทีมที่สนใจนะครับก็มีรายชื่อของฟูลแลมครับนะก็ทีมจากลอนดอนเหมือนกันนะก็มีโอกาสที่เจ้าสัวน้อยฟูลแลมเนี่ยจะคว้าเซดริกโซอาเรสในช่วงมกราคมนี้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับตลาดซื้อขายรอบนี้นะนาทีนี้นะครับอยากได้ใครเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะหรือว่า ใครอยากจะปล่อยเพิ่มเติมอีกไหมนะผมขาออกคงไม่มีแล้วมั้งนะมีอยากจะได้เพิ่มนะครับเพราะตอนนี้ขนาดทีมเราไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนะอ่ะก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องข่าวสารตลอดกันแล้วกันนะเราจะทำเป็นซีรีส์ของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ให้นะครับยังไงฝากกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางเลยนะวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ